อัดดีนุนนะซีฮะห์เข้าเวลามักริบ 18:44 น.ก็เกือบจะทุ่มเหมือนกัน ดวงตะวันลับขอบฟ้า วันนี้เป็นวันพุธที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 คริสตศักราช 2021 ปฏิทินอิสลามจะเป็นวันสุดท้ายของเดือนหรือเปล่า เป็นวันพฤหัสบดีที่ 29 เดือนชะวาลฮิจเราะห์ศักราช 1442 หมดแล้วนะศีลอด 6 วันนี่ไม่ใครไม่ได้ก็อดละนะไม่มีละหมดสิทธิ์นะ ก็เตือนกันนะบอกกัน แต่ว่าหลายคนเนี่ยฟังแล้ว มันรู้สึกเหมือนยังไม่สบอารมณ์เว้ย เตือนให้ละหมาดเนี่ยมันแสลงหู มันไม่อยากได้ยินคำตักเตือนเรียกร้องเชิญชวนสู่ความดีงาม สู่ความถูกต้อง มันเป็นเหตุเป็นผลแก่กันนะ ในสมัยนบีเนี่ยเขาเล่นงานนบีและไอ้มัด ว่าเงี้ยพูดภาษาแชรอนเนี่ยเข้าใจง่าย ไอ้มัดนบีมุฮัมมัดเนี่ยเราก็บอกไอ้มัด คนตายไปแล้วกระดูกผุๆไปแล้วมันจะฟื้นขึ้นมาได้ยังไงวะ นบีไม่ตอบไม่ได้อัลลอฮ์บอกให้ตอบ เรียกว่าอัลลอฮ์ดลใจวะฮีวะฮีเขาเรียกวะฮีเนี่ยให้พูด เป็นกุรอานเนี่ย ก็ก่อนที่มันจะเป็นกระดูกผุๆนะมันไม่มีสักชิ้นหนึ่งอ่ะ แต่กูยังให้มึงเกิดมาได้หมายถึงว่าอัลลอฮ์พูดนะ กูยังให้มึงเกิดมาเป็นตัวเป็นตนมาสนุกสนานเริงร่าบนดุนยาได้ตั้งคนละ6 70 80 ปีอะไรเงี้ยมาทะลึ่งตึงตังกันเงี้ยแล้วพอมึงตายเนี่ยก็กูก็ให้ตายนั่นแหละ นะแล้วมึงก็เน่ากระดูกมึงก็ผุ กูจะเป่าให้มึงมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเรื่องง่าย <laughs> พูดง่ายๆมันเรื่องง่าย เนี่ยเขาเรียกว่าความไม่เข้าใจที่ว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าผู้ทรงมหาเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งเราเนี่ยมันขี้ปะติ๋วเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมืออย่างโอหังไม่ได้ จะมาโอหังถึงเวลาละหมาดมึงละหมาดก็ละหมาดเถอะกูไม่เอาหรอกเนี่ยเสร็จอย่างเงี้ยเสร็จ เพราะเราไม่ยอมจำนนต่ออำนาจนี้ไง เราถึงเฉยเมยอ่ะ แชรอนเนี่ยสมัยก่อนๆเนี่ยอาซานวันละ5 เวลานะ เริ่มตั้งแต่ปี 2547 ปลายๆอ่ะ นะมีบ้านอยู่ก็มีเสียงอาซาน แล้วก็สมาชิกก็มีพอสมควร มาหลังๆก็แตกกันไป นะ ไม่ คนที่เคยมาก็ไม่มาก็ยังเหลือคนสองคนก็ยังพอได้เหลือแชรอนคนเดียวก็ทำเพราะนบีสมัยก่อนๆมาสอนตั้งไม่รู้กี่สิบปีไม่มีใครเชื่อสักคนหนึ่งนบีบางคนมาเนี่ยได้แค่3คนนบีบางคนมาเนี่ยไม่เชื่อมันยังฆ่าทิ้งอีก พวกยิวเนี่ยมันฆ่านบีเป็นว่าเล่นมึงมาสอนว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าเดี๋ยวคอมันขาด กูเชื่อตามบรรพบุรุษเชื่อบาทหลวงกู มึงอย่า มากา ก็เป็นอย่างนี้แหละนะมนุษย์ก็อัลลอฮ์ให้เป็น เพราะอัลลอฮ์ให้อิสระเสรีในการเลือก จริงหรือไม่จริง จะเลือกละหมาดหรือไม่เลือกละหมาดในมาลาอิกะฮ์ไม่ตบหัวไม่พัวเขาไม่บ้องหูเลยหรอกไม่ นะตามสะดวกตามสะดวกโยธินพหลโยธินว่าไป นะ แต่ว่าเวลาที่มันหมดสภาพแล้วเนี่ย เกิดคิดขึ้นมาได้นะมึงโอ้โหนั่นนะมัน ทุกข์ระทมตรมเศร้านะ แย่แล้วเนี่ยเพิ่งคิดถึงว่ากูนี่ไม่ได้ละหมาดมาเลยเมื่อก่อนร่างกายแข็งแรง ทำงานเนี่ยโคตรจะเรียกว่าสมอึดอึดจริงๆนะ งานหนักงานอะไรนอนวันละ 4-5 ชั่วโมงนี่เรื่องเล็ก ทำงานลุย แต่ถึงเวลาเนี่ยจะสักการะอัลลอฮ์เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้ ที่อะไรขอบคุณ ถามว่าไอ้ที่มีบ้านอยู่เนี่ย ใครให้มีอยู่ อย่าบอกกระเปาะกูรวย พูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกนะพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้มัน ไม่ไปไม่ถึงอัลลอฮ์แสดงว่าท่านมองข้าม ไอ้ที่มีอยู่เนี่ย สมมุติว่าเราขายที่ขายทางปลูกบ้านไอ้ที่ทางที่มีอยู่เนี่ยของใครล่ะของเปาะของเหมาะ เปาะเหมาะเขาได้มาจากไหนล่ะได้มาจากปู่ย่าตายายอะไรนี่แหละเขาก็มีมา นั่นแหละเรียกว่ามันเป็นบุญคุณกันเป็นทอดๆแต่ทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วก็พ่อแม่ก็เนรคุณไม่ได้เพราะถ้ายึดอัลลอฮ์เป็นฐานแล้วอย่างอื่นมันดีหมดนะ ยึดคำสอนนบีรักนบีเพียงคนเดียวในอย่างอื่นปลอดภัยหมด พ่อแม่บิดามารดาก็ต้องกตัญญูรู้คุณ ทีนี้เราฟังภาษาอีหม่านไม่เข้าใจ เนี่ยไปฟังภาษาไอ้น้องเดียวหนังตะลุงเนี่ยมันสนุกนะไปฟังอย่างนั้นอย่างเดียวฟังได้ตลกแชรอนก็ชอบ แต่เราต้องไม่ลืมพอถึงเวลาเนี่ย ละหมาดไว้แม่สามเราก็อัด ก็จะไปอะไรพออ่านฟาติฮะห์อ่านสุเราะห์รุกัวสุยุดหมดไปละหนึ่ง หมดไปละหนึ่งเนี่ย พอขึ้นมาที่สองก็เหลืออีกหนึ่งเท่านั้นเอง ให้สลามก็จบแล้ว นะ ก็มีให้อ่านนู่นอ่านนี่อีกหน่อยนึงไม่อ่านเลยก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้านั่งอ่านสักหน่อยนึง เนี่ยอย่างอายะกุรซีเนี่ยท่องให้ได้หลังละหมาดก็อ่านซะ ซุบฮานัลลอฮ์33นั่นของง่ายๆนะ แต่ว่าไม่เอาก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้าจะบอกให้มึงเลิกพูดสักทีเถอะวะ มึงไม่ต้องอาซานสักทีเถอะนะ ทุกวันนี้ก็เหลือแค่2เวลามักริบกับอิชา เนี่ยเราพูดเนี่ยนะอาซานจบแล้วเราถึงบันทึกเสียงนะ เดี๋ยวจะว่าเฮ้ยมึงกูไม่เห็นมึงอาซาน ก็คลิปเสียงนี่มันก็อยู่ในโอ้โห อยู่ในแฟลชไดรฟ์เนี่ยเป็นร้อยๆอันเลยเว้ยเฮ้ยเยอะอย่างเยอะ นะ อยู่ในคอมตัวเก่าเนี่ย แต่ว่าเอาเข้าแฟลชไดรฟ์หมดแล้วล่ะ นะอยู่ในคอมตัวเก่าเนี่ยถ้าไอ้รุ่นลูกรุ่นหลานมันจะไปกู้ข้อมูลก็กู้ได้ แต่โน้ตบุ๊กตัวใหม่นี่ก็อย่างเยอะนะคลิปเสียงนี่มันไม่เปลืองพื้นที่ ถ้าวิดีโอก็เปลืองไปอีกหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะในแฟลชไดรฟ์นี่มีใครสนใจมาเอาไปเลยให้อยากฟัง ฟังแล้วมึงจะได้ละหมาดซะมั่ง อ้าวคนนี่ถ้าลองทิ้งแล้วมันเคยตัวนะ วันนี้ก็ไม่เอาพรุ่งนี้ก็ไม่เอากูว่าจนตายแหละ <laughs> แล้วก็เยอะเลยอย่างเนี้ยนะผ่านมาเยอะนะ อย่างเยอะนะก็ เรียกว่าเตือนกันใครได้สติก็หันมา ไม่ต้องไปเกรงใจใครหรอกละหมาดเนี่ย เพราะเราระหว่างเรากับอัลลอฮ์ไม่ต้องเกรงใจใคร นะไม่ใครจะว่ามึงโอ้ยอวดอเลมแหมทำเป็นละหมาด <laughs> ไอ้ที่ว่านะมันไอ้เลอะเขาเรียกไอ้เลอะไม่รู้เรื่อง วะซัลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะซอบิฮิวะซัลลัม